โอเคก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะอยู่ในไง I am OakZa นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนปลุกพลังท่า dash นะครับผมนะ แล้วก็ปลุกพลังการกระโดดนั่นเองนะ ซึ่งมันจะได้ยังไงครับ ซึ่งท่า dash เราจะทำให้เราพุ่งเนี่ยพุ่งไกลขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับไกลขึ้นมากๆเลย <coughs> นะ แล้วการกระโดดเนี่ยก็ประมาณนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับจะ double ได้ประมาณ5ครั้งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไป ซึ่งการทำครั้งนี้คือคุณจะต้องเตรียมเงินมาทั้งหมด20,000นั่นเองนะครับ แต่คุณจะได้กลับมาทั้งหมด2,000นั่นเองพร้อมกับ EXP อีก2,000เนาะ โอเคครับ ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าได้รับกันยังไงเนาะ ซึ่งวิธีการปลุกตื่นเนี่ย การกระโดดนะครับ ซึ่งการกระโดดเนี่ยจะอยู่ที่ quest จุดที่3นั่นเองนะ ให้ท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะครับ ซึ่ง quest จุดที่3ก็อยู่จุดนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม ก็ให้เรามาใช่ไหมพอเรามาเสร็จใช่ไหมให้เราไปด้านหลังบ้านหลังนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังบ้านหลังนี้นะครับ คุยกับคนคนนี้นะครับผมเขาก็จะให้ quest เรามานะครับพร้อมกับคุณต้องเสียเงินทั้งหมด10,000นั่นเองนะ ซึ่ง quest ที่เขาจะให้คุณมาก็คือการกระโดด double เนี่ย ก็คือวันนี้ครับหนึ่งเนี่ย double นะหนึ่ง สอง สามเพื่อทำนี้ประมาณ100ครั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วคุณไม่ต้องไปส่ง quest เลยนะ แล้วมัน quest จะเสร็จได้เลยนะครับเพราะงั้นคุณจะได้ปลดล็อกมาแบบกระโดดได้แบบหลายครั้งนะครับนี่ อย่างต่อไปนั่นเองนะท่านผู้ชมก็คือ การแบบ dash ได้ไกลขึ้นนะ ซึ่งการ dash ได้ไกลขึ้นนะครับ ให้เรามาที่ quest ที่4ครับผม <coughs> พอเรามาลง quest ที่4ใช่ไหมท่านผู้ชม ให้เราเนี่ยขึ้นไปบนน้ำตกนี้เลยนะครับ พอเราขึ้นไปบนน้ำตกแล้วนะให้เราคุยกับเขานะครับพอคุยกับเขาเสร็จเขาจะให้คุณเนี่ย แค่คุณเนี่ยเสียเงินทั้งหมด10,000นะครับ พร้อมกับคุณเนี่ยจะได้ quest มาก็คือการ dash 100ครั้งนั่นเองนะ ซึ่งพอเรา dash เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะปลุกตื่นแล้วนะครบ100ครั้ง นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการปลุกตื่นนะครับ การกระโดดแล้วก็การพุ่งเนาะก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ